ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เหมือนกัน วีได้น้อยว่ะตอนนี้
เอาน่า
<laughs> ก็ยังดีกว่าไม่มีนะ
ก็นั่นแหละถึงเวลาไปหาทองแล้วไง
โอเค ออกซิเจน อย่างนี้เราก็สามารถที่จะทำ clump ได้แล้วไหมเนี่ย ดูดิ ลองดิ อุ้ยเราก็จะได้ clump สามอัน แล้ว clump สามเอาไปทำอะไร clump ต้องทำ crusher อ๋อ มันไหล
อ่า
มันโยนไปโยนมา
อะไรเชนกันไงล่ะ
โอเค เดี๋ยวผมไปด้วยทอนดี้ เดี๋ยววันหนึ่ง
ผมไม่มีของขุดนะ
อ๋อ
ของขุดอยู่กับผมนี่ไง
ผมว่าจะเดี๋ยวหา
ทอนดี้มีถัง
นายเอาไปก่อนไหม
อ่ะ เอามา เอามา ทอนดี้มีถังน้ำไหมครับ
มีครับ
เดี๋ยวทับดีละ
ที่หนึ่งถัง
โอเค เดี๋ยวนะ ผมทำ steel ก่อนนะ เฮ้ย อยู่ไหนหมดเนี่ย
ผมต้องทำอะไร โอ้ผมหาโค
steel ทำไงนะ
โค
คาร์บอนนะ
Where is โค
คาร์บอนหนึ่ง โคอยู่ด้านนอกที่มันแบบอ๋ออยู่นั่นแหละ
อันนั้นโค
นั่นโค
อ๋อ นั่นโค นั่น clump ผมทิ้งไว้ในนี้ก่อนแล้วกันแบบ โอ้ย เล่น Mekanism mod เดียวนี่เต็มตัวตลอด อ๋อ ไม่ได้เล่น Mekanism ก็เต็มตัวอยู่ดี <laughs>
บ้านก็เต็มตัวอยู่ดี
สร้าง หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ Fluid Pipe ในการดูดมัน ถ้าสมมุติเราสั่ง site config fluid input can eject อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะเมื่อกี้เราลองสร้างติดกันแล้วมันไม่ได้ มันไม่มีปั๊ม เดี๋ยวผมไปนะแป๊บนึง
ข้าวก่อน
อืม ตอนนี้ผมมี cook pork chop ไฟหมด เดี๋ยวนะ นึกก่อน มึงทำอะไร and dust
เราต้องหา copper ใช่ไหมทัดดี้
ใช่ครับเรามีอยู่นะ
เรามี sawmill เล็กๆแล้วแล้วเรามี copper ore เครื่องปั่น
Copper ore มีครับ มีเยอะด้วย อยู่ในกระเป๋าในบ้าน จะมี backpack อยู่
อันบนนี้
อ๋อ เดี๋ยวผมโหลดของมาดีกว่า
เราเราจะเอา copper ไปทำอะไรนะตี controller เหรอ
มันต้องใช้ทำ drain ป่ะ controller ก็ต้องใช้ดิป่ะ
อืม
ผมขอโหลดของลงไปในนี้ shift คลิกขวาไม่ได้ด้วย อะไรวะ ขอโหลดไว้ในนี้ก่อนเพราะว่าขี้เกียจดู เดี๋ยวค่อยมาย้าย วืดวืด เราจะไปหาทองกันที่ไหนในเหมืองเลยปะ
เหมือนนั้น
เหมืองนั้นโอเค
ได้เหมือน
ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าเจอเจอเยอะอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
อืม ลุงมันต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเซียบิ๊ก
หึ
<laughs> เห็นลุงทำเยอะนะตรงเนี้ย
ไม่รู้ มันไม่น่าพออะมันแค่ stack เดียวเองชาย
วิหรอ
แต่มันเยอะจริง
อืม เดี๋ยวผมอยากอัพอันนี้ไว้ก่อนว่ามันจะได้เป็น crusher ขั้นเดียวกันหรือว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาอัพ ไปหาทองกันก่อนแล้วกันไป เดี๋ยวทิ้ง pipe อะไรไว้ในนี้ก่อน casing casing ต้องเอาไปไหมไม่เห็นต้องเอาไปเลย Prosperity Chart เป้าหมายของเราคือทองไป นี่เราอยู่ในนั้นมากี่ part ก็ไม่รู้นะ
<laughs>
Mine แร่ทองมันมีบอกไหมครับว่า
ได้จากปลาทอง
ใช
มีอยู่มีอ่ยู่
ได้จากปลาทอง Combiner เหรอ Gold Dust อ๋อ อันนี้แค่ Combiner ไม่ดี World Gen อ่ะ World Gen จะอยู่ที่ Y หนึ่ง จนถึง สามสิบสาม แปลว่า สามสิบสาม ลงไปจะมี โอเค ได้จากต้น Yellow Laser อ๋อ ไม่ใช่ อันนั้น Laser Drill ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย
มีที่ให้ผมเล่น Mystic Agriculture ไหมล่ะ
<gasps>
เอาเริ่มเลย
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มันเยอะ มันใหญ่นะ อันนั้นอะ Mystical อะ มัน tier สี่นะ ถ้าจะไม่ผิด มันมีเดี๋ยวมันมี
อืม
ยู ยู Matter ด้วยเหรอ
อะไรก็ไม่รู้อันนั้นนะ
มันคือ ยู ยู Matter อันเดิมที่เรารู้จักหรือเปล่า
The same old เหรอ
ผมว่าใช่นะ แต่ว่ามันทำยากกว่าเดิมหรือเปล่าหรือไงไม่รู้ <laughs>
คนละยี่ห้อกัน
ใช่ แต่มันเหมือนมันน่าจะเอามาทำอะ แน่เลย
Unobtainium
อืม
เออ
อันนั้นน่ะยาก
อันนั้นน่ะยาก
ใช่ ยู ยู Matter เหมือนเดิมแหละเอาไว้เสกอะไรก็ได้ตามที่วาง pattern
เออ แร่ทองเหรอ หรือเราลง Nether จะง่ายกว่า มันมีวิธีการฟาร์มทองไหม
โอ้
อ๋อ พูดถึงก็เจอเลยครับเจอแล้ว
จะมั่นใจได้ไงว่าคุณคุณจะไม่เวนแล้วไอเวน miner แล้วคุณจะไม่หล่นไปในลาวา
<laughs> เจอทองแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ
ผมละกลัว Nether ดิ
โอ้ตัวเนีย
เจอสี่ก้อน แต่ว่าเราน่าจะใช้เยอะกว่านั้น จริงๆถ้ามีอ่ะโอ้โหเยอะ เยอะเลย เราแค่เว้นไว้เองเนี่ย
หมายถึงทอง
ทองนี่แหละเยอะเลย
ครับ
เออเยอะจริง อุ้ย นี่เลยเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสี่อันแล้วนะเนี่ยสิบสี่อแล้วนะ เพราะว่า เราเว้นไว้ไงเราตั้งใจเว้นไว้เพราะตอนที่เรามาหาไอ้ Allthemodium แล้วมันเราไม่ได้ขุดพวกนี้เลย แล้วตอนนี้พอเรา หรือลุงมาขุดเพิ่มผมว่าลุงมาขุดเพิ่มแน่เลยมันเลยเยอะขึ้น นั่นแหละ สิบสี่อน่าจะพอไหมตอนนี้แบบน่าจะใช้ก่อนไหม
ครับ
ได้อยู่ที่แปลว่า
ที่เราได้จริง
<laughs>
อยู่แล้วสามไง
เออ หนึ่งไปสาม ผมหาทางออกไม่เจอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยหลงจริง
โอ้
เอ๊ะไฟฟ้าทอดดี้มาจากตรงไหน
อ่า
อะไรนะ
ใต้บ้านครับ
ทอดดี้ใช้อะไรเจนไฟฟ้า
Heat Generator ใช้ลาวาแบบวางข้างๆมัน
อืมเห็นละ แต่ไฟไม่พอใช้ตอนนี้
ก็ลุงเผาขนาดนั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงเรา
เดี๋ยวก่อน
ชายชายบอกว่าชายดีใจที่ใช้ไฟฟ้าทอดดี้หมดใช่ไหม
ใช่
ผมใช้หมดโดยผมไม่รู้ตัว
<laughs> ตอนนี้เริ่มทุกข์แล้ว <laughs> โอเคผมเจอเพิ่มอีกเป็นยี่สิบสอง
จริงๆใช้นิดเดียวแหละครับถ้าจะทำ wind generator ผมว่าอันเดียวก็น่าจะอยู่
โอเค ต้องลองดู เครื่องปั่นไฟพลังงานลม มีเครื่องปั่นลมพลังงานไฟไหม
อืม
มีนะ
อ้าว
Create ก็ได้อยู่อันนั้นเอาพลังงานสายพานนะ Kinetic Spawn มาแล้ว เอ่ออันนี้อยากจะให้อ๋อถูกแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องโยนเข้าไปหมดแต่ว่าค่อยๆโยนเพราะว่าเผื่อว่าเราจะคือทองเราจำกัดตอนนี้ ช่องไหนเท่านี้กล่องไหน กล่องล่างสุด
แต่เอ่อ
นี่เหรอ
เพียวป่ะเพียวอันบน
อ๋อ เพียวอันบนสุดอ่ะเอาไปเลยเต็มที่แต่ว่าใส่ทีละนิดเพราะว่าผมกำลังจะพยายามหาทางอัพมันอยู่
อ่าฮะ จริงๆมันใช้น้อยมาก
ถ้าน้อยก็โอเค
พอเราครัชแล้ว
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวผมกำลังจะอัพคลัชให้มันเป็น parallel ขึ้นมาอีกสักขั้นหนึ่ง น่าจะง่าย เสียงที่คุ้นเคยมาแล้วตึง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  เอ้าเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวผมต้องเอา crusher ออกก่อน เพราะว่ามัน parallel ได้แล้ว Basic Crushing มา อุ้ย
อู้
อู้ <laughs> โอเค อ่ะ มาเท่านี้มา Dirty and Dust คืออะไร
อืม
Dirty มาจากไหนวะ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว Dirty มันต้องไปล้างอีกว่ะ Enrichment อีกรอบนึง อ๋อ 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 Enriching ต่ออีกรอบ โอเค มันหลายขั้นตอนจริงๆนะ คือแต่ต้องพูดนะว่าบาง mod เนี่ย มันหลายขั้นตอนแล้วมันก็ต้องเอาแร่ เอาบล็อกชนบล็อกแล้วก็ต่อท่อดูดเข้าไป แต่ผมว่าถ้าเกิดเป็น mechanism เราไม่จำเป็นที่จะต้องต่อบล็อกอย่างนั้นนะ เราสามารถที่จะแบบ
โอ้
อ้าว อะไรโยนอะไรมา
ผมหยิบ iron ออกมา
เอาเท่าไหร่ลุง
ไม่ไม่ไม่ผมผมจะเอาไปไอ้นั่นนี่เสียทำเป็นเบ้ายืมทองขอทอง
ทองมีอยู่ในนั้นแหละครับ มีเท่าที่เห็นตอนนี้
ขอทองไปทำเบ้ามันใช้กี่อันสองอันปะ
อ่าใช่สองอันสองอัน เอาเลย
ไม่วิ่งเลยอะ
ไฟหมดแล้วอ่ะ
Purification อ๋อนี่คือมันไม่
มันทำอยู่ลุง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหยุดอ่ะ อ๋อ ไอ้นั่นหมด
อ่าโอเค
Electrolytic หมด
เอาอย่างนี้ชาย
ครับครับ
ชาย ผมยืมครอก่อน
อ๋ออ๋อได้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 โทษที
ผมว่าผมต้องไปหาทองเพิ่ม
ทองเราเพิ่งหามาเองนี่ มีออยู่ ออยู่ด้านบนลุงนี่ แต่ว่าตอนนี้คือปัญหาคือเราบดทองไม่ได้ครับลุงรอแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
ไฟปั่นอยู่ไงไฟเราเผาเกลาอยู่ไง
ออกซิเจน เอ่อ อ๋อไฟหมด
เอาเกลาเผาธรรมดาเถอะไหม
นึกว่าน้ำหมด ไฟหมดนี่เอง เอาเกาออกก่อนได้ไหมลุง
เดี๋ยวนะ ระหว่างใช้แล้วระหว่างใช้เครื่องปั่นของ เอ อี กับไอ้เครื่องนั้นต่างกันไหม
เอ อี คืออะไร
Apply Energetic สอง
เอ อี มันคอมไหมหรอ
เนี่ยในเครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยใช้ไอเนี้ยใช้ Glider
อ๋อ อันนั้น
น้อยกว่า
น้อย เออ ของที่เราจะทำกันนี่คือเยอะกว่านะ ลุงหยุดทำเก้าก่อนได้ไหม <laughs> มัน
ย้ายออกมาแล้ว
อ๋อ โอเค มันเต็มหรือยัง
หมดแล้วใช่ไหม
ลองเอาไปทำดู อ๋อ จริงๆผมนึกว่า electrolytic มันไม่พอ มันไม่ทัน ทันเหรอ ทำไมมัน
ไฟเยอะ
อ๋อ มัน priority คือมันเติม smelting factory ก่อน เหรอ มันเติม ทั้งทั้งที่ อ๋อ มัน มันตามสายไฟละมั้ง แบบว่าบล็อกนั้นอยู่ใกล้กว่า มันก็เลยเติมนั้นก่อนเหรอ ต้องมาเติมไฟตรงนี้ทีหลัง เอาละ ผมไม่รู้ว่า behavior ของท่อของ
ไฟ
เออ ของ pipe เนี่ย มัน มันอย่างนี้เหรอ มัน round robin เหรอ เอ้ย ไม่ใช่ มันมัน
ไฟไม่เข้าอันนี้
มัน FIFO เหรอ มันเติมอะไรอื่นอยู่เปล่า
ท่อมันอันนึงป่ะ
หรือท่อมันหายหายไปเหรอ อ๋อผมขุดผิดอะดิท่อมันหายไปอันนึง ท่อสีส้มโทษทีตอนที่ผมไปแก้น่าจะลืมอันนี้โทษครับ
Crushing
ปุ๊บโอเค
โอเค อย่างที่ถูกต้อง
โอเค <laughs> sorry
เราทำ วินก่อนเลย
โอเค
ไว
ได้ได้ทำให้ไวใช่ไหมได้ได้
ส่วนเตาผมเอามาเผาที่เตาธรรมดานะลุง
โอเคโอเค
Purification Chamber Purifying Factory เดี๋ยวผมจะทำ Purify แล้วนะ เริ่มขยายไปทีละส่วน เหล็กอีกแล้ว Gold Clump ใส่ใน Crusher
เรามี chest ไหนที่เก็บไม้ไหม
เออไม่มี แต่อันนี้ไปก่อนนะ
ผมขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงเพราะว่าขี้เกียจทำ item pipe ตอนนี้ยังไม่จำเป็น ขอย้าย Enriching ขึ้นมาอันหนึ่ง เพราะว่าเราจะให้ให้นี่มันต่อกันเลย อย่างนี้เลย แล้วก็ input ไปเลย input จาก left output ไป right เออ อย่างนี้เลย ทำไมมันไม่ไปอ่ะ transporter ป่ะ ต้องเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนี่ เนี่ยทอนนี่มันทำไมมันไม่มาวะ output white blue เอ้าไปแล้ว
Auto eject
อ๋อ auto eject
เอ่อโต๊ะ craft ของ Tinker ชื่ออะไรนะ Craft Station เหรอ
เอ่อ
ใช่ไหม
ไม่รู้ เปลี่ยนชื่อแล้วป่ะ หรืออะไรนะจำไม่ได้แล้ว มันลุงลุงไปดูตรงนอกฟาร์มน่าจะยังมีอยู่นะครับ ที่ผมทำไว้ใน part แรกๆ gold dust เสร็จแล้ว ผมจะล้างไอ้ผมจะทำไอ้ iron เพิ่มหน่อยหนึ่ง Blue powder เหรอ
ตาย
Magnetic property should combine with iron มันชื่ออะไรเล่มไอ้มันชื่อ blue powder เลยเหรอ ไม่ใช่แน่เลย
ไหนวินเทียมมาหรอ อันเวท
ที่เมื่อกี้ทอดดี้ทำ อ๋อ โอเค
แต่เราทำไฟก่อน
ได้
โอเค
ผมว่านี้เราวางกันผิดนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราควรจะต้องแบบซ้ายแล้วไปกลางแล้วไปขวาเลย มันจะง่ายปะ crushing enriching แล้วก็ smelting นะผมสลับนิดนึง
Stone ไหม
Steel นี่มันออดิกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้อง
ลุงต้องใช้ steel ด้วยเหรอ
ไม่ผมอ่างั้นถามว่าหัว pickaxe อะไรดีสุด
โอ้
ตอนนี้เหรอ
ณตอนนี้
พูดยากเลย
ผมไปดู Material Tier สาม steel steel ดีละดูลาสูงอยู่นะ
Purify
โอ้ steel ก็ดีนะ
Crushing
มันมี steel กับเอ่อ slime อะไรนะมันชื่ออะไรนะ
slime เราทำยากไง
slime steel เออ
หุยต้องย้ายกันหมดเลยว่ะเดี๋ยวนะ
เพราะว่ามันไม่มี moss modifier แล้วลง
อือฮึ
คือมันก็จะไม่ไม่ได้แบบ regen over time อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใช้ slime steel อะมันจะเหมือนมี
Electrolytic
durability สองหลอด เราจะใช้ durability หลอดของ slime ก่อน แล้วเราก็ repair ด้วย slime ได้
อ๋อย้ายอย่างนี้แล้วกัน
Slime steel โอเค
sky เลยก็ได้นะเอ้ยมันมัน sky อยู่แล้วป่ะ
โอ้ work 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 อ่าโอเค slime
Electrolytic
sky slime มาจาก slime ball เนาะ
Crushing
เผื่อผมได้อันหนึ่ง
Enriching
<laughs>
Smelting ด้านล่างเป็น
เอาแค่ pickaxe ก่อนนะ
ด้านล่างเป็น auto เดอร์ พอขี้เกียจทำข้างบน มันย้ายเยอะก็เลยทำข้างล่างแทนไปก่อน Input และ Output อันนี้มาโอเค
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บจบ เอาออก เอาออกเข้ากล่องไปเลยแล้วกัน เอากล่องหนึ่งวางตรงนี้ เข้ากล่องไปก่อน ได้ไหมไม่รู้
ไอ้ smelt นี่ก็ต้องระวังนะ
อืม
บางสูตรใช้ผง
อ๋อ
ต้องมาหยุดเอง หรือไม่เราก็ต้องตั้งสติเองว่าแบบตอนใส่ smelt อะไรเงี้ย
ก็ ถ้าอันเนี้ย basic ก็อาจจะใช้วิธีการใส่ออข้างล่างแล้วรอมันเสร็จไป อ๋อ บางสูตรต้องใช้อผงอใช่ไหม
อืม ก็มี chest เป็น buffer หรืออะไรตรงนี้หน่อย
อ๋อได้
เพื่อให้มัน dump ได้อะไรเงี้ย
ได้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  ถ้างั้นเราต้องทำตั้งแต่ตรง enriching นะ คือเอาอันนี้ออก ถูกไหม แล้วก็เอากล่องมาวางขั้น ก็ดี พอดีด้วย <laughs> งั้นอันนี้ก็ไม่ต้อง
เพราะผมบอกเลยผมเคย
โอเค อืม
เอาหมดเลยจ้ะเป็น ingot หมดเลย
โอ้ แย่เลย แล้วถ้าเป็นกล่องนี้มันจะดูดเข้าไปในนี้ไหมไม่เข้าเนาะ
ไม่ดูดนะหรือเปล่าไม่ดูด
อ่าไม่ดูดโอเคดี ถูกละตั้งใจให้ไม่ดูด
อืม
ถ้าดูดจะเป็นไง เงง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 
แต่ว่าเอาออกเถอะ
ไม่ใช่
มันก็เหมือนอยู่ติดกันถูกไหมล่ะ
อันนั้นไฟดูดเงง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  โอเคเสร็จแล้ว เชิญล้าง ผมล้างเหล็กโชว์เลย
เรสโตน
ล้าง redstone เหรอ
ออเรสโตน
บท redstone เดี๋ยวเดี๋ยว redstone อยู่ในนี้แล้ว อ้าวไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อยู่ในกระเป๋าชายเปล่า
กระเป๋าพอเอามาหมดแล้วอ๋อมีอีกบล็อกหนึ่งอยู่ตรงโทษโทษเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะอยู่นี้ redstone อยู่นี้อ่ะ กระเป๋าพอเอามาหมดแล้วนะแต่ว่าไม่ไม่มันควรจะมีเยอะกว่านี้ดิ
เพราะเราเหลือโอ้แปด
หรือว่าอยู่ข้างนอกเหรอ เออ
วี
อ๋อ is it ไม่มีแล้วเหรอได้ไงวะเดี๋ยว เฮ้ย มันควรมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรือ เพราะว่ากระเป๋า backpack backpack แรกอะ โล่งแล้วเพราะผมดำทุกอย่างออกมาหรือมันหมดแล้วจริงๆ auto sort ลืมไป auto sort โอเค แต่ไฟไม่พอเพราะไฟมันหมดอยู่เนาะ
กำลังกำลัง
ได้ได้รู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 ้ไม่ได้ว่าอะไร Basic Smelt
เรสโตน
Advanced Infuse ลองทำอันนี้เป็น Smelting อ๋อต้อง Smelting ก่อน เอ่อมีใครจำได้ไหมว่าผมพูดว่าผมจะคราฟอะไรอ่ะ
อ่า
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็นึกออก
เรามีออสเมียมไหมเอ่ย
ออสเมียมน่าจะมีตรงอออยู่ตรงนี้นะ มีไหม ไม่มีแล้วเหรอ อ๋อผมมีเป็นผงอยู่ครับเท่านี้เอาวะ
โอเค
อ่ะเอาไปเอาไปไปก่อน น่าจะเหลือแค่นี้หรือว่ามั้ง
โอ้
น่าจะเหลือแค่นี้มั้ง ไอ heat generator นี่เราสามารถที่จะใส่อย่างอื่นเข้าไปได้ไหม
ได้ครับเอาถ่านเผาก็ได้นะ
เผื่อแบบเราอาจจะแบบ
เร่งมันหน่อย
เร่งนิดนึงเออใช่ใช่ แต่เราไม่มีช่องให้มองลงมาเลยเนาะ
ไฟลุก
<laughs> เออดีดีไม่เป็นไร ผมต้องการเอาเหล็กมาทำอะไรวะลืม เหล็กต้องเอามา infuse กับอะไรสักอย่างนี่แหละ คือผมต้องการจะอัพอะไรบางอย่าง อ๋ออัพเพียวเหรอเออผมอัพเพียวใช่ใช่ เพราะตอนนี้เราใช้เครื่องปั่นไฟเครื่องเดียวในการทำทุกอย่างพร้อมกันมันก็ยากอย่างนิดนึง Purify ป๊อป โอเค Auto eject on เหมือนเดิมโอเค ไหนเดี๋ยวไปดูทอดดี้ทำ wind ดีกว่า
ผมต้องทำไอ้ของพวกนี้เหมือนกัน
wind generator ได้ได้
basic component ต้องใช้เหมือนกัน
อ่ะผมมีทอดดี้เอาไปนี่ไปก่อน Infuse Alloy ไอ้ control circuit อ่ะเอาไปผมมี
โอ้
มีอยู่เท่าที่เหลือ
เดี๋ยวนะ ใส่ไปละ
ครบไหม ขาดอะไรบ้างเดี๋ยวช่วย แท็บเล็ต
ลอย
Infuse Alloy ใช่ไหม
ปล่อยมันทำไง
อ่ะผมใส่เพิ่มอยู่ wind gen ตัวหนึ่งมันจะทำได้เยอะไหมครับไฟ
ก็ อืมมันก็
หรือต้องใช้
พอสมควรนะ
หรือมากกว่านั้น มากขึ้นอีก
คือมันคราฟง่ายอะประเด็น
แล้วถ้าใช้ solar gen ล่ะ
โซล่าของอะไรดีวะ
เออว่ะ
ของมันเองวะ
ของมันมันได้เยอะไหม ไม่น่า
ของมันน่ะผมว่าเราใช้วินดีกว่าถ้าจะทำของมันนะ
อ๋อ Environmental Energy ชื่อคุ้นมาก Solar Flux Reborn ดีไหม Solar Flux Reborn น่าจะดีนะ แต่แร่มันแพงมากเลยนะ เราต้องแบบ
ผมถ้าจะโซล่าผมว่ารอ Environmental Tech ดีกว่า
อ๋อ เออ เพราะมันมีอัปเกรดขึ้นมาอีก
รอตอนนั้นเลยดีกว่าใช่
โอ้
แล้วอัน เดียวก็คือทางบ้านน่ะจริง
Zero two เออ Litterite Wafer โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย Litterite Bull
เรามีท่ออยู่ใช่ไหมเพราะว่า
โอ้โหอ่า ใช่มี เอ๊ะ Power ไม่ได้มี ไม่ได้ทำ แต่ Energy Pipe มี อ่ะ
Energy Price
มีเท่านี้ หกอัน
เอ๊ะ
แต่ทำเพิ่มได้เดี๋ยวรอให้
งั้นเราต่อ
เดี๋ยวทำให้
เราต้องต่อกังหันลมหันเข้าหา
เออ
กินข้างก็ได้นี่เด้อ
มันต้องหันทางไหนล่ะ
ข้างมันจะ ทางไหนก็ได้จริงแล้วอะ
อืม
ผมจะจอดช่องไหนดีวะ เราต่อมาสุดถึง ตรงนี้ใช่ปะ
ต่อสุดออกไปเลยก็ได้
หลังบ้าน
เออ หลังบ้านก็ได้ ต่อต่อไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำไปเพิ่มให้ ไม่ต้องห่วง ที่ต้องห่วงคือไอรอนหมด <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ มี มี ตอนนี้ทรัพยากรเราเริ่ม เริ่มใช้น้อยลงมั้ง มาน้อย น้อยไหมไม่รู้
ดูเอง
Pipe is energy pipe นะ คือมันทำหกเหล็กได้สิบ สิบหกชิ้นเลยมันเยอะอยู่ แต่ว่า redstone ตอนนี้เราหมด ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวผมไปอาจจะไปขุดเพิ่ม เราอาจจะเคยขุดมาแค่นี้จริงๆ อ่ะทอนนี่อันนี้
เบรกครับ
พอไหมสิบหก
พอแหละ
เพื่อความปลอดภัยผมขอไปหา redstone เพิ่มสักหน่อยแล้วกัน
ไฟมันวิ่งไหมอะหรือยังไม่วิ่ง
ไฟวิ่งอยู่แต่ว่า คือหมายถึงเท่าที่ติดตั้งยัง
ต้องการ range นั่นเลย
ต้องการ range
มันไม่ extract
อุ้ยอ๋อเว้นเว้นผมไม่ได้เอามาหรือเปล่า ไม่ได้เอามา น่าจะอยู่ที่ตรงนู้น อยู่ที่ที่กล่องเดิมมั้ง
โอเค
เราควรจะมี fortune หรือยัง เราจะได้ขุด redstone ได้ เออไม่เป็นไร redstone เราเจอเยอะอยู่ เยอะอยู่
อู้โอเค
แรงแล้วอ่ะ
สูบไฟออกไปแล้วก็ถือว่าใช้ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
ลดภาพเลยทีเดียวนะ
อืม เดี๋ยวเอา redstone กลับเพิ่มบ้านเพิ่ม redstone เราเว้นไว้เยอะเพราะตอนแรกแบบ ไม่ต้องใช้หรอก จนกระทั่ง
โอ้
นี่นี่นี่
น่าจะไม่พอ
หมายถึงลมเดียวไม่พอ
ใช่อันเดียวก็ไม่พอ
อืม งั้นก็ลุย ทำอีก
สองลม
<laughs> นะถ้าสองลมไม่พอทำไงครับ
สามลม
สามลม เป็นลมเลย ผมเจอ redstone อยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วย หาก่อน อืมฮึมฮึมฮึมอันนี้มันเหมือนแบบ พอเรา พอเรา vein miner ออกไป Ultimine ออกไปแล้วเนี่ย เราเหมือนเราโกงไงไม่รู้นะ เหมือนแบบอยากได้แร่อะไรเดินมาดูเลย คุณอยากได้อะไรคุณช็อปเอาเลย มีหมด คล้ายๆอย่างนั้นเลยดูดิ เนี่ยเหมือนโกเหมือน Xray ที่ผมเคยบอกอ่ะ เหมือนแบบ อยากได้อะไร อืมลองมองดูซิ redstone อยู่ไหน ไม่มีใช่ไหมเดินมาอีกนิดนึง เออ อะไรเงี้ย โกงนั่นไง นั่นใช่ปะนั่นไม่ใช่นั่น arcane โถเอ้ย โอเค ไม่เป็นไร นี่ถ้าเรามี redstone อีกนะ
นี่ถ้า
นี่ถ้าเกิดว่าผู้ผิดแล้วถ้าเรามี
เยอะ
fortune อีกนะเนี่ย มันน่าจะเยอะกว่านี้อีกมาก แต่ยังไม่มี แต่พอดีไม่
หมดแล้วเหรอทองหายไปไหนหมด
ทองเหรอ ลุงอาม่าเอาไปทำอะไรสักอย่าง
ลุงใช้แค่นิดเดียวนี่
งั้นก็น่าจะหมด
โอ้
ผมผมมาหาเพิ่มให้อยู่ นี่ตรงนี้มีโกแบบเป็นเป็นเป็นปืดติดกันหมด เราจะได้ทอง
เอ๊ะผมไม่คิดว่ามันใช้เยอะขนาดนั้น เดี๋ยวเอาไปอัปเกรด
อัปเกรดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่ได้ใช้นี่หว่า
เออ แต่ตรงนี้ทองเยอะอยู่ไม่เป็นไร เจอเจออีกหลายจุดอ๋อนี่มันยูเรเนียมโหมันคุณหลอกดาว สีมันคล้ายกันมากแค่เหลืองซีดลงนิดนึง เฮ้ยแต่ว่าเจอละเจอละเจอละเออ redstone ด้วยเอาไปด้วย ไม่คิดจะอยากหา redstone เท่านี้เลย ตอนเล่น Minecraft ธรรมดานี่เห็น redstone แล้วแบบโอ้โอ้ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน นะนะ ผมละชอบอุ้ยพังว่ะ เอ ผมจะมีวิธีทำเหล็กที่นี่ไหม ไม่มีว่ะผมต้องกลับก่อนแล้วเหรอเนี่ย เสียดายจังตรงนี้มีอีกตั้งเยอะ กลับก็ได้ ถ้าผมกลับถูกอ๋อโอเคทางนี้เอง ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยทางกลับอยู่ทางไหนเอาทางนู้น
อ๋อเผาเสร็จแล้วนะลุง
ลุงไม่อยู่ปะ ผมกำลังกลับไปเด้อได้ redstone กับทองมาน่าจะใช้ได้เยอะ อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะยัดทองลงไปใน crusher นะมันชื่อ crusher ปะ
เครื่องไหนคือ Crusher เพียวริฟิ
Electrolytic เอาไม่ใช่เออเพียวเพียว
เพียวอี
คนดูจะเบื่อว่าผมนั่งค้าไปค้ามาเนี่ย
<laughs>
อืมมันก็ต้องมี phase นี้แล้วก็ไป mod อื่นนั่นแหละเนาะมันก็
ก็ไมคราฟอะไรเนาะ
ไม่รู้สิผมก็ยังไม่รู้ว่า ไอการเล่นอย่างนี้มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนคิดว่ากะจะทำแบบ ก็เราเล่นกันเรื่อยๆนี่แหละแต่ว่าก็ น่าจะได้หรอมั้ง
อืม